สวัสดีทุกท่านทุกคน มามามากินข้าวนำกันหมกหม้อหมกหม้อปลาดุก มามาสับ สวัสดีครับ มามา หมกหม้อปลาดุก กินกันแต่มันห่อนเลยพี่น้อง หืมสุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย เยี่ยม แซ่บทะลุฟ้าเลย เห็นเทวดาลงมากินน้ำ ผักขนาดผักขนาด กินสู่งานต่อพี่น้องเอ้ย หมกหม้อปลาดุก ใส่ผักชี ผักชีลาว ใส่ดอกหอม ผักขนาดเลยอะ กินง่ายๆใช่หรอ หอมหอม <laughs> มันห่อนอยู่พี่น้อง กินยาก ข้าวก็ห่อน กับข้าวหมกปลาก็ห่อน เข้ากันครับบัดห่อน <laughs> มันกินยาก แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ผมมีคำบรรยายเลย พี่น้องเราไม่กินมึงแล้วเนี่ย หมกปลา ไม่ต้องใช้หมกหมกหมอเนี่ยหมกง่ายๆ ใส่ผักชี มีลาบผักอีตู ดอกหอม ตำนั้นจบ เครื่องหมกเราธรรมดาเนาะ ปลาแดกน้ำปูน้ำปลาเนาะ ใส่ลงไป พี่น้องลำลาไปจากอยู่ดีมีแห้งทุกทุกคนครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งทุกท่านทุกท่านนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับลาพาจากคำใดบ่ม่วนวาจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย